เนี่ย ลูกค้าเยอะมากๆค่ะ อยากให้ดูแบบลูกค้าคือยืนรอคิวแบบแน่นมากๆค่ะ สุดยอดมากค่ะ โอ้มาอีกแล้วค่ะกรอบๆค่ะ โอ้โห ลูกค้าแน่นล้นหลามนะคะ ค่ะลงกันอีกแล้วค่ะ โอ้ โอ้ลูกค้าเยอะมากค่ะ กรอบหอม อร่อยค่ะคุณผู้ชมนี่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะอ๋อเดี๋ยวพี่วางไว้ก่อนหนูฝากไว้ก่อนโอเคฝากไว้ก่อนนี่ ค่ะก็วันนี้นะคะตักอยู่กันที่งานกระท้อนหวานนะคุณผู้ชมจังหวัดลพบุรีนะคะก็ตอนนี้เขามีงานนะคะตั้งแต่วันที่21แล้วนะงานมี15วันนะคะถึงวันที่5กันเลยค่ะก็เดี๋ยววันนี้ตักจะพามาชมร้านข้าวเกรียบนะคะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมค่ะคุณผู้ชมดูดิลูกค้าโอ้โหคนเยอะมากค่ะนี่ค่ะนี่เดี๋ยวตักให้ดูก่อนนะคะ อันนี้คือเขารอแบบข้าวเกรียบกันนะคะคุณผู้ชมข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะนี่ค่ะ โอ้โห ลูกค้าแบบ เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะก็งานกระท้อนนะคะเริ่มแล้วนะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่21แล้วนะถึงวันที่5เลยค่ะก็เดี๋ยวตักพาไปชมร้านบรรยากาศนะคะร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมค่ะคุณผู้ชมคนเยอะมากค่ะ โอ้โห คิวเยอะค่ะ เป็นบัตรคิวนะคะคุณผู้ชม เนี่ย ลูกค้าเยอะมากๆค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ลูกค้าเยอะมากนะคะต้องจับบัตรคิวก่อนนะคะคุณผู้ชม นี่นะ
เลยครับเห็ดหอมอยู่ใต้โต๊ะนะครับ
โอ้โห
เห็ดหอมอยู่ใต้โต๊ะนะครับ
สุดยอดมากค่ะ เป็นบัตรคิวกันเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ยบรรยากาศนะคะร้อนระอุมากๆค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ สุดยอดมากค่ะคุณผู้ชมคิวแน่นมากๆนะคะ อันนี้คือขายราคายังไงบ้างนะคะพี่
ห่อละ40 บาท
ห่อละ40 บาท
3 ห่อ100
3 ห่อ100 บาท โปรโมชั่นเอา3 ห่อดีกว่านะคะคุณผู้ชม โอ้เราตักให้ดูแบบลูกค้าคือยืนรอคิวแบบแน่นมากๆค่ะ สุดยอดมากค่ะ โอ้มาอีกแล้วค่ะกรอบๆค่ะ โอ้
คุณไวจริงเลยผู้กองจ๋า
นะคะ นี่ค่ะเต็มถุงเลยค่ะคุณผู้ชม
ผมไปทำไมเรา
โอ้มาอีกแล้วค่ะ พี่คะนี่มีส่งออนไลน์ไหมอะคะตอนนี้ค่ะ
ส่งออนไลน์ที่เพจเฮเดย์ฟาร์มแล้วก็ทาง TikTok ได้ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวตาขึ้นเพจไว้ที่ใต้คลิปนะคะคุณผู้ชมสั่งไปทานได้
ตาม
จ้าโอเคค่ะได้ โอ้ กรอบมากๆค่ะ โอ้ยลูกค้าแน่นมากๆนะคะคุณผู้ชมดูดิ
คนสวยหยิบชิมได้นะลูก
ค่ะ ก็ ร้านนะคะจะอยู่ทางด้านในๆหน่อยค่ะคุณผู้ชมก็เดินเข้ามากันได้นะคะแต่ลูกค้าที่นี่คือแบบเยอะมากๆค่ะ <laughs> ค่ะ นี่นะคะ เรามาตะลุยกันถึงหลังร้านเลยนะคะคุณผู้ชมอยากจะให้เห็นภาพการถ่ายมากๆค่ะ อุ้ยแป๊บเดียวสุกแล้วค่ะ ประมาณ10 วิได้นะคุณผู้ชมสุกแล้วอ่ะอันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะดูดิ โอ้โห ลูกค้าแน่นล้นหลามนะคะ ค่ะลงกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้คิวเป็นร้อยเลยค่ะ คิวตอนนี้คิวถึงคิว53นะคะ เนี่ยทอดเรื่อยๆค่ะ แซลมอนย่างก็ร้านเดียวกันเหรอคะ มีแซลมอนย่างด้วยนะคุณผู้ชมอย่าลืมแวะนะคะ
ไอ้กิ่งคนเดียวสู้ชีวิตมากเลย
นี่นะคะ น่ารับประทานมากค่ะ
ไม่เพื่อลูกค้ามาบัตรคิวที่นี่แล้วไปรอตรงนั้นอีกนะไปรอเจ๊เขตอีกนะแล้วลูกค้ากลับมาได้ข้าวเกรียบพอดีเนาะ รอลูกค้า
ขายดีมากๆค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม โอ้ สุดยอดมากค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ ก็ราคาเนี่ยจะ40บาทนะคะคุณผู้ชม3ห่อไปเลยค่ะ100บาทนะคะ โอ้โห ร้อนไหมคะพี่ <laughs> สู้ๆค่ะ โอ้โหคนทอดก็ทอดไปนะคะคนตักขายก็ขายไปค่ะ นะคะก็เอาจริงๆคือคิวเยอะแทบทุกร้านเลยนะ <laughs> คุณผู้ชมนะอย่าบอกนะโอ้ งานนี้ก็มีตั้งแต่วันที่21นะคะถึงวันที่5กันเลยค่ะ ของทานเยอะจริงๆค่ะที่นี่ค่ะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆค่ะ
อะไรนะ
ตักให้แบบเต็มถุงเต็มถุงเลยค่ะ
นะเดียวนะเดียว
เอาบัตรคิวตรง
อันนี้เริ่มขายกี่โมงอะคะเจ๊
10 โมงเช้าค่ะ
10 โมงเช้าเริ่มมาซื้อได้เลย10 โมงเช้า
ถ้าวันกลางวันคนจะไม่เยอะแต่คนจะเรื่อยๆ
อ๋อโอเคค่ะอยู่ดึกไหมคะ
นี่ต่อคิวแต่ว่ารอไม่นาน
อ ยู่ดึกไหมคะ
อยู่ดึกค่ะอยู่จนหมดอะค่ะแต่ถ้าทำของหมดก็ปิดร้านแล้ว
เที่ยงคืนถึงไหมคะ
ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มค่ะ
4-5 ทุ่มโอเคค่ะ4-5 ทุ่มนะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะคะใครมาดึกกว่านี้ก็น่าจะทุกอย่างน่าจะหมดนะคะ โอ้โหลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ ใครมาก็มารับบัตรคิวตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
3 ถุงได้เลยค่ะ
โอเคค่ะรับบัตรคิวตรงนี้ก่อนค่ะ
67 100 บาทค่ะเก็บเงินเลยค่ะพี่
เก็บเงินเลยนะ
จ้า
อันนี้จะเป็นแพ็กเกจร้านนะคะ
สแกนด้านบน
เป็นแบบนี้ค่ะ100 บาทนะคะ ก็ทางด้านนี้จะเป็นไม้ละ25 บาทนะคะนี่แล้วก็ไม้ใหญ่50 บาท ทางด้านนี้นะคะก็มาชิมแซลมอนย่างก่อนนะคะค่อยรอคิวตรงด้านโน้นนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะโอ้โห ลูกค้า แน่นไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม โอ้ แน่นมากค่ะ
มีแต่ลำไยอ่ะ
โอ้โห ลูกค้าแน่นจริงๆค่ะคุณผู้ชมโอ้สุดยอดมากค่ะ
ลูกค้าโคที่คิวถึงบัตรคิวที่69 70 71มารอรับของได้เลยนะ
69 70 71ค่ะตอนนี้
69 70 71มารอรับของได้เลยนะคะ
โอ้โหลูกค้าเยอะมากค่ะ แน่นร้านคิวยาวนะ คิวไม่เยอะให้มาช่วงเช้าๆนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าช่วงเช้าน่าจะดีกว่านะแต่ช่วงเย็นเนี่ย ลูกค้าจะเป็นแบบนี้เลยค่ะก็คือคิวต้องรอนานๆนะคะ แต่ว่ามาสัก10 โมงนะคะดีกว่าค่ะคิวน้อยกว่าค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงก็บอกลูกค้ากลับมาครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วได้
พี่ไปงานไหนต่อคะ
ที่ไป
รู้มีแผนไหมพี่มีแผนยัง
มี นครนายกใกล้ๆ
นครนายกนะคะตามไปได้นะคะวันที่เท่าไหร่คะ
แล้วก็ปากช่อง
ปากช่อง
วันที่1 ถึง 15นครนายก8
โอเค
ถึง 10
จำวันที่ไหมคะ
น่าจะ8 ถึง16นะ
8 ถึง 16ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมตามไปได้นะคะข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะแล้วก็แซลมอนย่างนะคะ
แล้วก็พิษณุโลก
พิษณุโลก โอ้
เนี่ยเขาชวนเขาคุยอยู่เนี่ยก็เลยช้าเห็นปะ มีคนสวยมายืนคุยอยู่เนี่ยจิ้มน้องอยู่เนี่ยโอ้โห
โดน โดนแล้วหนึ่งโดนแล้วหนึ่ง
ยืนอุ้ยเลยอ่ะเห็นคนสวยเลยไม่ได้เลย
<laughs>
เหนื่อยด้วยกับเจ๊
ของฝากจากเขา <laughs> เนี่ยขอกัน2 คน 3 คนก็ยังไม่ทันนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยเราตักพาชิม นี่ค่ะคุณผู้ชมได้มาแล้วนะคะข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะนี่ห่อใหญ่ๆแบบนี้นะคะราคา40 บาทแต่ถ้า ได้จับบัตรคิวแล้วเนี่ยตักว่าเอา3ห่อไปเลยนะคะเพราะว่า3ห่อ100 บาทนี่นะคะใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ นะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ มาชิมกันเลย นี่นะคะคุณผู้ชม แบบนี้เลยเขาจะเป็นชิ้นแบบไม่ใหญ่นะคะ กรอบหอม อร่อยค่ะคุณผู้ชมนี่ เอาจริงๆคือไม่แปลกนะคุณผู้ชมที่ว่าลูกค้ารอนานขนาดนี้นะคะ อร่อยทานได้แบบเคี้ยวเพลินๆอร่อยเลย อร่อยมากคุณผู้ชม นะคะยังไงก็ ลองมาอุดหนุนกันได้นะคะลองมาชิมนะคะตักว่าอร่อยมากเลยแล้วก็ส่วนใครที่ไม่ได้มาเดินงานเนี่ยก็สั่งได้นะคะสั่งได้ที่เพจเลยเดี๋ยวตักขึ้นเพจที่ใต้คลิปเนาะ ค่ะก็ คุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตักต้องขอตัวลาไปก่อนนะลูกค้าแน่นมากเลยค่ะเนี่ย <laughs> นะไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะอร่อยมากข้าวเกรียบเห็ดหอม